งานประจำเท่ากับอยู่รอด แต่ไม่เคยทำให้ใครรวย รู้ไหมทำไมคุณยังไม่รวย ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงินทุน แต่เพราะคุณยังคิดแบบเดิม ใช้วิธีเดิม หวังให้ชีวิตเปลี่ยนเอง งานประจำเท่ากับอยู่รอด แต่ไม่เคยทำให้ใครรวย มือถือที่คุณถืออยู่ต่างหากที่มันคือเครื่องจักรผลิตเงินยุคนี้ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิดในการหาเงิน อีก สิบ ปีคุณก็ยังจนเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณเริ่มตอนนี้ชีวิตใหม่ก็เริ่มได้จากมือถือในมือคุณ แบบที่หลายคนพลิกชีวิตด้วยการทำอาชีพเสริมด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว
ทำงานทั้งเดือนเหนื่อยแทบตาย แต่เงินเดือนก็แค่พอจ่ายค่าหนี้ค่าน้ำค่าไฟ อยากเก็บเงินก้อนใหญ่ อยากซื้อบ้านซื้อรถ แต่รายได้ประจำไม่มีวันพอ ความจริงก็คืองานประจำออกแบบมาให้คุณอยู่แค่พอใช้ แต่ไม่เคยทำให้คุณรวยขึ้น แต่ยุคนี้มันต่างออกไปแล้ว เพราะหลายคนใช้มือถือเครื่องเดียวสร้างรายได้เสริมที่ใหญ่กว่างานประจำทั้งเดือน ถ้าคุณไม่อยากทำงานหนักไปทั้งชีวิต แต่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง กดติดตามไว้เลย ผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้นว่าใช้มือถือเครื่องเดียวก็รวยขึ้นได้